อย่าพูดว่าจนหรือบ่นว่าไม่มีเงินกับเจ็ดคำพูดอันตรายที่หากพูดจนเป็นนิสัยเราอาจไม่เหลือใครในชีวิต ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ เมื่อนานมาแล้วเคยมีรายการทีวีของฝรั่งรายการหนึ่งชื่อว่า The Secret กฎแห่งการดึงดูดในรายการนั้นกล่าวประมาณว่าถ้าคุณคิดหรือพูดคลุกคลีในเรื่องใดเรื่องนั้นก็จะถูกดึงดูดมาหาตัวคุณถึงแม้ว่าคุณจะชอบสิ่งนั้นหรือไม่ชอบก็ตามถ้าคุณบ่นว่าคุณเป็นหนี้เป็นหนี้ความเป็นหนี้ก็จะถูกดูดมาที่ตัวคุณอย่างไม่จบสิ้นถึงแม้ว่าคุณจะไม่ต้องการมันก็ตาม ซึ่งเรื่องนี้ก็ทำให้นึกถึงคำกล่าวของครูบาอาจารย์ที่ท่านกล่าวไว้ว่าอย่าพูดว่าไม่มีเงินอย่าบ่นว่าจนมันเป็นเหมือนการแช่งตัวเองทำให้เราอยู่กับสิ่งที่เราบ่นเราพูดนั้นควรพูดว่ามีพอใช้จะจริงหรือไม่ท่านต้องสังเกตดูเอง พระพุทธเจ้าตรัสลักษณะที่ว่าสัตว์ทั้งหลายย่อมคบค้าสมาคมอยู่ร่วมกันตามธาตุตามอัธยาศัยหรือนิสัยที่เหมือนกันสัตว์ที่มีธาตุเลวอัธยาศัยเลวนิสัยไม่ดีสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นก็จะรวมกลุ่มกันคบกันเป็นพวกเดียวกันตามนิสัยที่เหมือนกันสัตว์ที่มีธาตุดีอัธยาศัยดีนิสัยดีสัตว์เหล่านั้นก็จะคบค้าสมาคมกันรวมกลุ่มกันเป็นพวกเดียวกัน คือคนดีดึงดูดคนดีความดีเข้าหากันคนชั่วมีลักษณะบางอย่างดึงดูดความชั่วคนชั่วมาเป็นพวกเดียวกันพูดแบบนี้อาจจะเข้าใจยากเพราะคนเราจะจำกัดความชั่วดีต่างกันไปเอาง่ายๆอีกคนที่สูบบุหรี่เล่นหวยดื่มเหล้าก็จะมีธรรมชาติบางอย่างที่ดึงดูดคนสูบบุหรี่เล่นหวยดื่มเหล้าเข้ามาเป็นพวกเดียวกันบางทีแค่มองหน้ากันก็รู้แล้วว่าอีกฝ่ายหนึ่งต้องการไม้ขีดไฟ เคยได้ยินว่าถ้าเราหาความผิดคนอื่นมองความผิดของคนอื่นจับผิดคนอื่นเราก็จะต้องเห็นความผิดถ้าเราคอยแต่คิดจับผิดสามีว่ามีชู้หรือไม่เราก็จะได้แต่ความผิดมาใส่ตัวเพราะวันๆคิดแต่เรื่องผิดๆคอยแต่จับผิดคนอื่นถ้าวันๆเราพูดหรือฟังหรืออ่านแต่เพจที่พูดเรื่องหยาบคายเรื่องหยาบคายต่างๆก็อาจจะถูกดึงมาที่ตัวเราได้ถ้าวันๆเราฟังอ่านเรื่องร้ายๆเรื่องนินทาเรื่องใส่ร้ายป้ายสีกันเรื่องร้ายๆนั้นก็อาจจะถูกดึงมารบกวนจิตใจเรานานๆเข้าเรื่องร้ายๆนั้นก็มาอยู่ในจิตใจเราเป็นเครื่องอยู่ในจิตใจเราอย่างไม่รู้ตัว ทำให้เรามองไปทางไหนก็เห็นเป็นเรื่องร้ายๆไปหมด ฉะนั้นเราควรใช้ปัญญาเลือกเสพ เลือกคบหา เลือกสนทนา เลือกคิด เลือกทำ เลือกฟัง เลือกอ่านในสิ่งที่ทำให้จิตใจของเราดึงดูดแต่สิ่งดีๆเข้าไว้ ลองพิสูจน์ดูก็ได้ ตื่นเช้าขึ้นมา คุณด่าใครสักคน วันนั้นทั้งวัน จิตใจคุณดึงดูดอะไรมา และคุณอาจจะต้องพบกับคำด่าที่มากกว่าที่คุณด่าออกไป พร้อมของแถมก็ได้ แต่ถ้าคุณยกมือไหว้ใครสักคน หรือยิ้มให้ใครสักคน วันนั้นคุณจะพบรอยยิ้มทั้งวัน ทีนี้เราก็มาดูคำพูดอันตรายที่หากพูดจนเป็นนิสัย เราอาจไม่เหลือใครในชีวิต ท่านผู้ฟังคะ หากว่าเราอยากให้คนอื่นรัก หรือจะทำให้คนอื่นเกลียด ก็ขึ้นอยู่ที่คำพูดของเรา ฉะนั้นก่อนที่จะพูดอะไรออกไป ควรไตร่ตรองหยุดคิดสักนิด ไม่เช่นนั้นสุดท้ายแล้ว เราอาจไม่เหลือใครสักคนในชีวิต คำพูดที่อันตราย คำพูดที่หนึ่งก็คือ พูดบั่นทอนจิตใจตนเองและคนฟัง ลองมองโลกในแง่ดีบ้าง หรือพูดอะไรที่ทำให้มีกำลังใจในการเดินหน้าต่อไป ไม่ใช่พูดแต่เรื่องน่าหดหู่ใจ เรื่องเศร้า เรื่องอะไรที่ทำให้คนอื่นเครียดตามไปด้วย คงไม่มีใครอยากทนรับฟังเรื่องที่บั่นทอนกำลังใจได้ทุกวัน เพราะเท่าที่ใช้ชีวิตในแต่ละวันก็มีเรื่องราวดราม่ามากพออยู่แล้ว ข้อที่สองก็คือ พูดขณะโกรธ คงจะรู้ดีกันอยู่แล้วว่าคำพูดที่เปล่งออกมาในขณะที่เราโกรธนั้น ถือเป็นอะไรที่แย่สุดๆ บางครั้งอาจถึงขั้นทำร้ายจิตใจของคนฟังได้เลยทีเดียว อีกทั้งยังเป็นการทำลายความสัมพันธ์ที่ดีงาม เพียงเพราะคำพูดไม่กี่คำ ทางที่ดีที่สุดคือการหาที่สงบจิตสงบใจ ทบทวนเหตุผล และพยายามไม่พูดกับใคร หรือคิดให้ดีก่อนที่จะพูด ข้อที่สาม พูดเรื่อยเปื่อย บ่นตลอดเวลา เชื่อว่าหลายคนเป็นแบบนี้ เมื่อคนรอบข้างทำสิ่งที่ไม่ได้ดั่งใจ เราก็มักจะบ่นบ่นบ่น เพื่อระบายอารมณ์ใส่คนรอบข้าง หรือบ่นว่าคนนู้นคนนั้นไม่ดี ซึ่งหากมีใครได้ยินคำพูดนั้นแล้ว เอาไปพูดต่อให้กับคนอื่นรู้ ก็อาจจะทำให้เราต้องเดือดร้อนหรือโดนรังเกียจได้ ข้อที่สี่ พูดยกยอตัวเอง มีบางคนเวลาพูดคุยกับเพื่อนๆ มักที่จะชอบโฆษณาตัวเอง และยกย่องตัวเองเกินจริง ทำให้คนอื่นฟังแล้วเกิดทัศนคติในทางลบ แทนที่จะได้คำชื่นชม แต่กลับกลายเป็นทำร้ายตัวเอง โดยไม่รู้ตัวก็ได้ ข้อที่ห้า พูดโกหก คำโกหกไม่เพียงแต่ทำให้คนอื่นไม่อยากพูดคุยด้วยเพียงเท่านั้น แต่ยังนำความเสียหายมาได้อีกมากมาย ทั้งไม่มีใครอยากเชื่อใจ ไม่ไว้วางใจ ถูกมองว่าเป็นคนไม่จริงใจ จนไม่มีใครอยากคบหาในที่สุด ข้อที่หก นำความลับมาเปิดเผย ไม่ว่าจะเป็นใครก็ต่างต้องมีความลับกันทั้งนั้น ซึ่งคำว่าความลับก็แสดงให้เห็นแล้วว่าไม่ต้องการที่จะบอกใคร ดังนั้นเมื่อเราเกิดไปรับรู้เรื่องราวเข้า โดยบังเอิญ หรือเจ้าตัวเขามาบอก ก็ควรที่จะรับรู้เฉยๆ ไม่นำเอาความลับของคนอื่นไปเปิดเผย หรือหากจะเอาความลับนั้นไปเปิดเผย ก็ต้องคิดใคร่ครวญให้ดีก่อนว่าหากความลับนี้ถูกเปิดเผย อาจจะมีผลกระทบต่อใครบ้าง โดยเฉพาะผลกระทบที่จะกลับมาถึงตัวของเราเอง และข้อสุดท้ายข้อที่เจ็ด พูดเรื่องส่วนตัวของคนอื่น สำหรับเรื่องส่วนตัวของคนอื่น ถึงแม้เราจะได้รับความไว้วางใจ ให้รู้ก็ไม่ควรนำไปพูดต่อ หากเราเปิดเผยเรื่องส่วนตัวของใคร ถึงแม้ว่าเขาคนนั้นจะไม่โกรธ และยังให้อภัย แต่นิสัยไม่ดีเหล่านี้ก็จะถูกเปิดเผย และทำให้คนอื่นมองไม่ดี และไม่อยากคบหากับเราในที่สุด เพราะเป็นใครก็คงกังวลว่าหากสนิทสนมด้วยแล้ว ก็คงถูกขายเรื่องส่วนตัวเหมือนคนอื่นแน่ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าอยากจะมีชีวิตที่ดี พบเจอกัลยาณมิตรที่ดี ก็เลิกพูดคำพูดที่ติดลบ และบั่นทอนจิตใจของตนเองและผู้อื่น จงหาแต่สิ่งดีๆมาให้กับตัวเอง พูดจาที่แฝงไปด้วยพลังงานในด้านบวก มากกว่าคำพูดที่ติดลบ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟัง ถ้าท่านชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ